สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยในรายการเกมโชว์ของบ้านหนังสือวันนี้อาจจะมาแปลกตาหน่อยบรรยากาศข้างนอกอาจจะดูมืดๆเพราะเราถ่ายทำกันช่วงดึกนะฮะ วันนี้เราจะมาในเกม เกม เวทีทอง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  ขอเชิญพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกครับน้องนกโตะครับ เออทำไมหนูไม่เดิน อย่างเงี้ยลูก นี่คือ นุกุ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสอง น้องทิมครับ และผู้แข่งขันคนสุดท้าย ลุงโรจิ
ครับครับ
มีมารยาท แต่ก่อนที่เราจะแข่งขันกันครับเรามาทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันก่อนครับนี่คือนุกุครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุกุนะคะ
มีอะไรพูดอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
คนต่อไปครับ
ครับชื่อสารวัตรครับ
เซราวอน
ครับ
เป็นอะไรกับเมย์
เป็นแฟนครับ
อะไรอ่ะนอกใจเหรอ
โอเคครับเขาเลิกแล้วไม่ใช่เหรอ มา
อ้าวก็
สวัสดีเรามีสอง
แล้วเมื่อกี้หนูโพสรูปไป
ลูลูจิ มองกล้องดิ พ่อเป็นรปภป่ะ โอเคครับ อ่ะเข้าสู่เกมรอบแรกของเรานะครับเราจะมีภาพปริศนาทั้งหมดห้าภาพตอบถูกได้หนึ่งคะแนนก่อนใครได้สองคะแนนเข้ารอบนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวกูจะงงพวกมึงอ่ะ
ภาพนี้
ครับ
นะครับพร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเอามือไปไว้ที่ตูดครับ ไว้ที่ตูดทุกคนนะครับ พร้อมแล้ว กดครับ อ่าลูกโครับเลขภาพหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
เอาเบอร์สี่
ภาพเบอร์สี่ครับ ภาพนี้ครับ เป็นภาพที่เราก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ต ภาพนี้หมายถึงอะไรครับ
แล้วก็ป๋องปลาเป๊ปซี่
พร้อมนะครับ เริ่มครับ
แล้วก็ป๋องเป๊ปซี่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
รถยูรถ
มาซี่ครับหนู
ซี่เซ็กซี่
ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
หมดเวลา
ท็อปซี่ตาย
อะไรอ่ะมันซี่
อ่ะ หยุดก่อนน้องทีมครับ ภาพนี้ครับอะไรครับ
สี่สี่สี่สองสี่
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
สี่
เริ่มครับ
สี่สี่สี่
อะไรครับ
สี่
อะไรนะครับ
โอน อะไรวะ เหี้ยอะไรวะ
หมดเวลา ยังไม่ได้ครับอ่าโลจิ
รถไปชนไฟฟ้า
อย่าเพิ่งพูด พร้อมนะครับ แล้วครับ
รถชนแต่ไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
รถตีต้า
ไม่ใช่ครับ
รถต้าซี่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ อ่า ใบเพิ่ม มีสองพยางค์ด้วย
โอเค
พร้อมไหม
พร้อม
รถซี่
เริ่มครับ
ซี่โครง
ซี่โครงถูกต้องครับ
เนี่ยเออซี่โครงแต่อีกคนในรถมันทำมันคืออะไร
นี่ไงคำว่าซี่เนี่ยมันมีแต่โครง
ซี่โครงหมายถึงอะไร
มันดึงดูดความสนใจ
ก็รู้ ก็มันก็ซี่อยู่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
มันดึงดูดความสนใจ
แล้วแล้วโครงมาจากไหนอะโครงอะ
มันเป็นโครงเหล็กนี่ไงมีแต่โครงเหล็กอะมันไม่เป็นตัวเต็มเต็มมันเป็นโครงซี่เออเออก็มันก็ซี่หลอกมึงไง
รู้แต่อีข้างในอ่ะคืออะไร
เอาไปไปไปเข้าไปที่
อย่า
ชนกนันรับไปหนึ่งคะแนน ไปครับข้อสอง พร้อมนะเอามือจับตูด
เก็บเก็บมือดิ
เอามือจับตูดเอามือจับตูด ไอ้ลุงอ่ะ
เอาไป
พร้อมยัง กดครับ อีพิม
เอาเบอร์ห้า
เบอร์ห้าครับ
เต็มนะ
ภาพนี้ครับไปทำอะไรครับ หมายถึงอะไร
ไม่รู้
หมายถึงอะไร
เออนี่ภาพนี้สื่อถึงอะไรครับพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
คุณกำลังเรียนวิทยาศาสตร์
อนุรักษ์ครับ
ไม่ใช่ครับ
อนุรักษ์ใบไม้
ไม่ใช่ครับ
อนุรักษ์ใบไม้
ไม่ใช่ครับอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
โรจิภาพนี้คืออะไรนะครับพร้อมนะครับ
เรื่องแล้ว
เริ่มครับ
อนุรักษ์ใบไม้
ไม่ใช่ครับ
ใบไม้ยักษ์
ไม่ใช่ครับ
แล้ว
เด็กๆชอบใบไม้
ไม่ใช่ครับ
หญ้าโอโซนเด็กดูใบไม้
ไม่ใช่ครับ
หญ้าโอโซน
นึกออกแล้ว
หญ้าโอโซน เด็กดู
ชนกนัน
เดี๋ยวค่ะ
ถ้าตอบข้อนี้ถูกเลย สองคะแนนเข้ารอบโอเค
โอเค
พร้อมไหม
พร้อม
อะไรครับเริ่มครับ
ดูไป
ดูไปถูกต้องครับ
ไม่ดูแล้วเสียใจด้วย
ชนกนันผ่านเข้ารอบไปก่อนเลยครับ
เหลือสองคนนะ
ไม่ผ่านเข้าแล้วลูกเคลียร์เคลียร์โต๊ะเลยนะ
พี่มา เหลือสองคนนะ
ขอบใจนะที่จะช่วยเคลียร์โต๊ะกัน
พี่มาก็เหลือสองคนใช่
เออ
เอามา
พร้อมนะ
ไปไป
เหลืออีกสามข้อตั้งสติให้ดี
ไปนี่
อ่าเอามือจับตูด พร้อม
นี่
กดครับ อีที
เบอร์หนึ่งครับ
หนึ่งครับ เอาครับ พร้อมไหมดู ภาพนี้มีสามพยางค์ใครอะไรทำอะไร พร้อมนะครับ ไปครับ
ถอนไม่ได้
ไม่ใช่ครับ มีคำว่าถอน
ถอนนะ ถอนฝาก
ไม่ใช่ครับ
ถอนฝากคน
ไม่ใช่ครับมีคำว่าถอน โรซี่ พร้อมไหม แล้วครับ
ถอนปากกู้
ไม่ถูกครับ
อู้ถอนถอนเงิน
ไม่ถูกครับ
คนถอนเงิน
ไม่ถูกครับ เยี่ยม มีสามพยางค์ใช่ไหมดูว่าใครในภาพเนี่ยทำอะไรอยู่เขาทำอะไร เข้าใจไหม พร้อมนะฮะ เริ่มครับ
คนถอนอยู่
มีคำว่าถอนครับ
คนถอนเงินนะ
ไม่ถูกครับ
คนฝากเงิน
ไม่ถูกครับ
คนถอนเงินน่ะ
ไม่ถูกครับ โลจิ
คนเอาเงินมาฝากแล้ว
ยังไม่ให้จับเวลาเลยพร้อมนะครับ เริ่มครับ
คนเอาใบมาแจกแล้วถอน
ไม่ถูกครับมีสามพยางค์เนี่ย
ถอนเงินมา
ไม่ถูกครับ
คนฝาก คน
ไม่ถูกครับใบเพิ่ม ถอนพยางค์หน้าดูว่าเขาถอนอะไร โอเค พร้อมนะครับ พิมพ์ครับเริ่มครับ
ถอนถอนถอนใบ
ไม่ถูกครับถอนคำหน้า
ถอนเงิน
ไม่ถูกครับ โลจิเริ่มครับ
อืมเงินฝาก
ดังๆครับไม่ได้ยิน หมดเวลา พวกนี้มันคืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยพวกนี้มันคืออะไร
ใบ
อ่านดิอ่าน
ข้อความ
อ่าไม่รู้ครับ
ไหนอะ
พวกนี้ครับคืออะไร
อ๋อ
เนี่ย
นี่หมานะรู้แล้ว
พร้อมนะ ทีมพร้อมนะครับ เริ่มครับ
ชอบ
ไม่ถูกครับ
คนคนถอนชอบ
ผิดครับ ถอนนะคำแรกครับ พร้อมไหมครับโลจิ เริ่มครับ
ถอนข้อความ
ไม่เกือบถูกครับ
ถอนใบข้อความ
ไม่ถูกครับ
ถอนคำหน้ามีคำว่าคำอ่ะ
เออ มีคำว่าถอนกับคำว่าคำนะครับ
ไปแล้วแม่ง
เก็บโต๊ะให้เรียบร้อย พร้อมนะครับ พิมพ์ครับ
ถอนคำความ
ไม่ถูกครับ
ถอนข้อถอนคำข้อถอนคำถอนคำรัก รักคน
มันจะยากอะไรปานนั้น
ลุงครับ
ถอนคำคน
พร้อมยังครับ
ยากแล้วพี่ว่า
พร้อมครับ
ถอนคำคนครับ
ไม่ถูกครับ
ถอนคำ
ระดับนี้ไงคือระดับการ
ถอนคำใบ
ไม่ถูกครับ จะเล่นกันถึงหกโมงเย็นจะเล่นกันถึงสองทุ่มไปไอ้คำเนี้ย
ถอนคำอะไรวะ
พร้อมนะครับ
ถอนถอนคำอะไรวะ
พร้อมยัง
วาย
เริ่มครับ
ถอนคำอะไรวะ ถอนคำพูด
ถูกครับ สลาบอลหนึ่งคะแนน
จะบอก
เอาเหลือสองข้อครับโรจิถ้าข้อนี้ถูกมีสิทธิ์ข้อนี้ผิดมึงชิบหายแล้วมึงต้องไปช่วยแม่ขายพวงมาลัยแล้วพร้อมนะ เอามือจับตูด กดครับ อีกทีมครับเหลือสองกับสามครับ
เอาสอง
สองครับภาพนี้ครับ มาจากเว็บเพจแห่งหนึ่งซึ่งเราลืมว่ามันชื่ออะไรก็เลยไม่ได้ใส่เครดิตไว้ให้ ภาพนี้มีสามพยางค์นะครับ พร้อมนะครับ เริ่มครับ
เขียนเพลง
ไม่ถูกครับ
เขียน เขียนตัวอักษร
ไม่ถูกครับ
เขียนอักษร
ไม่ถูกครับ
ตัวอักษร
ผิดครับหมดเวลาแล้วครับโรจีครับ
อุปกรณ์
พร้อมยังครับ เริ่มครับ
อุปกรณ์เขียนเพลง
ผิดครับ
อุปกรณ์
ไม่ถูกครับ
เขียนเพลง
ไม่ถูกครับ
เขียนชื่อเพลง
ไม่ถูกครับ
เขียนอักษร
อ่าไม่ถูกครับ อ่าทีมไปเพิ่ม สามพยางค์ดูว่าเขาทำอะไร โอเคป่ะ
วงตัวโน้ต
เริ่มครับ
วงตัวโน้ต
ไม่ถูกครับ
เขียนตัวโน้ต
มีคำว่าวงครับ
วง วงอักษรวง
ไม่ถูกครับ
วงตัวอักษร
มีคำว่าวงครับ โรจิ
วงเครื่องหมาย
พร้อมยังครับ เริ่มครับ
วงเครื่องหมาย
ไม่ถูกครับมีคำว่าวง ไอ้วงเนี่ยมันคืออะไรที่เขาวงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เข้าใจพร้อมยังครับ เริ่มครับ
วง วงวงอักษร
ไม่ถูกครับ
วง
หมดเวลาครับโรจีครับ
วงดนตรี
อย่าพึ่งครับ เริ่มนะครับเริ่มครับ
วงดนตรี
ถูกต้องครับ เอาแล้วครับเหลือภาพท้ายที่ต้องมาตัดสินพร้อม เอามือจับตูด พร้อมนะครับ เริ่มครับไอ้ลุงครับ
หนาวแน่นอน
ข้อข้อสามอยู่แล้วครับภาพนี้ มาจากทางบ้าน บ้านใครไม่รู้มีสี่พยางค์โรจีครับ เริ่มครับ
ห้าบวกแปด ห้าบวกสามเท่ากับแปด
ไม่ถูกครับ
บ้า
ทีมครับพร้อมนะครับ เริ่มครับ
ผลไม้ทำข้อหนึ่ง
ไม่ถูกครับ
กี่พยางค์
มีคำว่าข้อครับ มีคำว่าข้อนะ เมื่อกี้มีคำว่าข้อนะไปเพิ่ม ดูว่าใครเนี่ยทำอะไรในภาพ โอเค โรจีครับเริ่มครับ
ผลไม้ทำข้อ
มีคำว่าข้อครับแต่ไม่ถูกครับ ไม่ถูกครับ สลาวอนครับ
ไม่
พร้อมนะครับเริ่มครับ
ผลไม้ทำข้อหนึ่ง
ไม่ถูกครับมีคำว่าข้อ
มะขามทำข้อหนึ่ง
มีคำว่ามะขามกับข้อครับ โลจีครับ มะขาม กับข้อ แล้วก็ดูจำนวน โอเค พร้อมนะครับเริ่มครับ
มะขามเอ้ย มะขามข้อแปด
ต่อไปไม่ถูกครับ พร้อมไหมครับสลาวอน เริ่มครับ
มะขามข้อหนึ่ง
ไม่ถูกครับ
มะขามข้อแปด
ไม่ถูกครับ
มะขามมะขามข้อสาม
ไม่ถูกครับ
อะไรวะ
เอาเมื่อกี้ใบ้แล้วนะ มะขาม ดูที่จำนวนข้อ โอเค ดูที่จำนวนที่เขาทำกัน ไอ้นี่เท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่โอเคไหม
กูทรมาน
โรจิ เริ่มครับ
มะขาม ทำข้อ แปด
ไม่ถูกครับ
อะไร
เริ่มครับ
มะขาม
ป้อน
มะขาม มะขามมะขามอุ้ยตก
พร้อมนะครับ
ไม่หนูรีบ
ไอโรจีครับเริ่มครับ
มะขามแปดข้อ
ผิดครับ มะขามอยู่ข้างหน้าข้ออยู่ตรงกลางข้อตามหลังมา ครับเริ่มครับ
มะขาม มะมะขามข้อเดียว
ถูกต้องครับ ผมจะไม่ได้กลับบ้านแล้ว ดูครับนี่ แอปเปิ้ลสี่ข้อ ไอ้นี่แตงโมสี่ข้อมะขามทำคือข้อเดียวโอเคครับเข้ารอบครับ โรจีกลับบ้านครับ ครับ กลับเข้ามาสู่รอบที่สองของรายการรอบนี้เราเหลือน้องนุกุและน้องทิมุ นะครับเนื่องจากนุกุ
ตกรอบ
เข้ามาก่อน นุกุจะต้อง เลือกหมวดที่หนึ่งหรือสองแต่ยังไม่ทราบกติกาอย่าพึ่งครับเราจะมีทั้งหมด สิบคำใบ้ครับให้หาว่ามันให้ตอบมาว่ามันคืออะไรนะครับ ให้เวลาหนึ่งนาทีข้อไหนไม่ได้ให้ข้ามไปก่อน โอเคไหมเดี๋ยวย้อนกลับมาเล่นได้ โอเคไหมลูก
โอเคมั้ง
โอเคนะครับหมวดหนึ่งหรือสองครับ
เป็นคนที่ไร้คู่เนี่ยได้หมายเลขสองอ่ะ
พร้อมครับ หมวดสองนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ ชูแขนสูงพุ่งขว้างออกไป
พุ่งเหลา
ไม่ถูกครับ
ข้าม
แป้งทอดน้ำมันติดกันเป็นคู่
ปลาตั้งโก
ถูกครับ ตั๊กแตนชนิดหนึ่งซึ่งมาทำลายพืช คำว่าปลานะครับ
ปลาตังก้า
ถูกครับปกติจะไม่เกิดถือกำเนิดอัศจรรย์
ปลากดการ
ไม่ถูกครับ
ข้าม
เมืองหลวงใหญ่อยู่ในฝรั่งเศส
ปารีส
ถูกครับ ผ้าสลองชนิดหนึ่งเคลือบขี้ผึ้งบางตอน
ข้าม
พระเอ้ยประพฤติอาบัติขาดจากความเป็นภิกษุ
ข้าม
กายกรรมคนหรือกลของเล่นเล่ร่อน
ข้าม
พื้นแผ่นไม้สลับลายชิ้นเล็กๆถูกครับ
ปาเก้
งานรังสรรค์อยู่กันเป็นหมู่คณะ
ข้าม
งานสังสรรค์อยู่กันเป็นหมู่คณะ
อ๋อแล้วค่อยกลับมาข้าม
ชูแขนสูงพุ่งพว้างออกไป
ปาปาไปข้าม
ปาปาถูกครับ ปกติจะไม่เกิดขึ้นถือกำเนิดอัศจรรย์
ปรากฏการณ์
ที่ถูกครับ
ปาร์ตี้อ่ะ
ปกติจะไม่เกิดขึ้นถือกำเนิดอัศจรรย์คือปลาอะไรครับ
ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ครับ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้อ่ะ
ผ้าสลงชนิดหนึ่งเคลือบขี้ผึ้งบางตอน ปลาอะไรลูก
ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
สลงปลาเตะ
อ๋อ
โอ้ดิแม่
ประพฤติอาบัติขาดความเป็นภิกษุปลาอะไรลูก
ไม่รู้อ่ะ
ปาราชิก
ปลาหัว
กายกรรมคนหรือกลของเล่นนักแสดงเล่ร่อนครับ
อ่ะ
ปาหี
อ๋อ
งานสังสรรค์อยู่กันเป็นหมู่คณะปาร์ตี้ครับได้ไปทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคำห้าคะแนน
ปาร์ตี้ เย้
เก่งมาก
ทีมครับ หมวดที่หนึ่งของทีม หนึ่งคำหนึ่งคะแนนเช่นกัน ทำใจให้สบายเมื่อกี้เขาได้ห้าคะแนน พร้อมนะครับทีม พร้อมแล้วเริ่มครับทำให้แยกแตกแพร่ออกไป
ค่ะ
จะปลูกต้นไม้ต้องใส่ภาชนะนี้
ปุ๋ย
ผิดครับ
ข้าม
พูดเบาๆข้างหูคนอื่นไม่ได้ยิน
กระซิบ
ถูกครับคำว่ากระนะครับ แผ่นบางๆบ้างใช้เขียนบ้างใช้พิมพ์
กระดาน
ไม่ถูกครับ
กระดาน
ถูกครับ ใส่ของติดตัวสะพายหรือคาดเอว
กระเป๋า
ถูกครับ เม็ดกัดขัดไว้ไม่ให้ผ้าแยก
อ๋อ
เม็ดกัดขัดไว้ไม่ให้ผ้าแยก
ไปเย็บ ข้าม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 
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองต้องมาลอย
กระกระทง
ถูกครับ สัตว์เกษตรตัวใหญ่ผูกไถนา สัตว์เกษตรตัวใหญ่ผูกไถทำนา
ข้ามข้าม
มันก็กับ
โกรธแกล้งแกล้งแซงโมโห
กับมือ
เก่งแรงแรงกระบือ
ผิดครับ
ข้ามข้าม
ไอ้ที่เกษตร
ข้าวตอกถั่วงามากวนกับน้ำตาล
ข้าม
ทำให้แตกทำให้แยกแตกแพร่ออกไป
อะไร
ทำให้แตกแยกแพร่ออกไป
กระจายเหรอ
กระจาย จะปลูกต้นไม้ต้องใช้
กระถาง
กระถาง
ไอ้นี่นึกว่าปุ๋ย
เม็ดกัดขัดไว้ไม่ผ้าแยก
ดุม
กระดุม
พูดทำไมอันนี้ไม่ง่ายกว่ามันเอาไปเหรอ
สัตว์เกษตรตัวใหญ่ผูกไถทำนา
กระทิงเหรอ
กระบือกระบือ
กระบ
กับืมือเอ้ยควาย
อครับ โกรธแกล้งแซงโมโห กับฟัดกับเฟีย
อันนี้ไม่ง่ายกว่า
ข้าวตอกถั่วงามากวนกับน้ำตาล
กายศาสตร์
กระยาศาสตร์เทียบปั๊บไม่น่าเชื่อครับได้ไปทั้งหมดสี่คำสี่คะแนน อ่า รอบสองนะ คำละสองคะแนน พิมพ์ หมวดสามหรือสี่ครับ
สี่
สี่นะครับ
ไอ้มันยากกว่าเอาสอง
เอาไงเอาไงเนี่ยครับ
สี่สี่
หมวดสี่นะครับ พร้อมนะครับ หนึ่งคำสองคะแนน หนึ่งนาทีเหมือนเดิม พร้อมแล้วเริ่มนะครับ ชื่อมดสีดำทำความเจ็บปวด
ข้าม
ลูกกลมสารด้วยหวายลายเป็นปลา
ข้าม
โลหะแท่งตอกแรงๆด้วยค้อน
ตะปู
ถูกครับคำว่าตานะครับเป็นแสงทองส่องตอนกลางวัน
ข้าม โอ๊ยไม่ได้มา
การแสดงใต้ใช้หนังเชิดละคร การแสดง
ตะลุงตะลุง
ถูกครับ เกล็ดขาวหนวดสั้นเป็นพันปลาน้ำจืด
ข้าม
กลิ่นหอมสมุนไพรนิยมใช้ปรุงอาหาร
ข้าม
ชื่อขนมไทยใส่แป้งแห้วกะทิ
ข้าม
คนจีนใช้คีบหนีบชิ้นอาหาร
เกียบ
ถูกครับ คาดไม่ถึงจึงนิ่งชะงัก
ข้าม
ชื่อมดสีดำทำความเจ็บปวด
ข้าม
ลูกกลมสารด้วยหวายลายเป็นปลา
ตะเข้
ไม่ถูกครับ
ข้าม
เป็นแสงทองส่องตอนกลางวัน ครับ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  สี่ค
อ๋อเคยยาว
ำแปดคะแนน ที่เหลือครับนี่ครับ
ยาวทีเล็กเลย
เกล็ดขาวหนวดสั้นเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืด
ตะเพียน
ตะเพียน
นึกว่าตะเข้
กลิ่นหอมสมุนไพรนิยมใช้ปรุงอาหารตะไคร้ ชื่อขนมไทยใส่แป้งแห้วกะทิ
คืออะไรวะ
ตาโก้ คาดไม่ถึงจึงนิ่งชะงัก
บอก
ลึง ต่อลึง
ทะลึ่ง
ชื่อมดสีดำทำความเจ็บปวด
ดอย
แมวตาหน่อย ครับ แต่นกนัน
ตะผ้า
หมด สาม คำละสองคะแนนหนึ่งนาที พร้อมไหมครับ
เพราะ
พร้อมนะครับ เริ่มครับทางน้ำใสไหลจากภูเขา
ลำธาร
ถูกครับคำว่าลำนะครับ แสดงความแสดงอาการหยิ่งยโสโอหัง
ลำพอง
ถูกครับขับร้องคำกรละครเสภา
ลำข้าม
ครับ ขนถ่ายย้ายไปอีกที่
ลำเลียง
ถูกครับ ไม่เป็นกลางเข้าข้างข้างใดข้างหนึ่ง
ลำเอียง
ถูกครับ ข้อขดในช่องท้อง
ลำไส้
รองรับอาหารถูกครับ ผลไม้รสหวานสีน้ำตาลออกเป็นช่อ
ลำไย
ถูกครับ อุปกรณ์ไฟฟ้ามาช่วยขยายเสียง
ลำโพง
ถูกครับการละเล่นพื้นบ้านสุรานการแก้ร้องแก้
ข้าม
อยู่โดดเดี่ยวไม่เกี่ยวผู้อื่น
ลำพัง
ถูกครับ ขับร้องคำกรละครเสภา
ลำละครเหรอ
ไม่ถูกครับ
ข้าม
การละเล่นพื้นบ้านสุขสำราญการแก้ร้องแก้
ลำตัด
ถูกครับ ขับร้องคำกรละครเสภา
ลำอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะลำอะไรอ่ะลำละครลำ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 อะไรวะลำ
ไม่เรียกลำนำลูก
อ๋อ
ได้ไปทั้งหมดเก้าคำสิบแปดคะแนนครับ เป็นอันว่า นกนัน เข้าไปชิงแจ็คพอตจากของเรา นะครับ สำหรับผู้ตกรอบครับในรอบนี้ ฝ่ายเทคนิคมอบของรางวัลพิเศษให้เป็นที่ละตื้น
ไปไปอยู่ข้างหน้าไป
นี่คือของอภินันทนาการจาก Panyapon Mh ฝ่ายเทคนิค
ทีมงาน
นะฮะนี่หน้าเหมือนมันเลยดูครับโชว์ด้วย โชว์โชว์กล้องโชว์กล้องอ่า อ่าสิครับกล้อง
โอเค
โอเคครับ เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในรอบแจ็คพอตกับเกมช่างทอง พบกับนุปุนะครับ เกมนี้ครับจะมีหนังสือทั้งหมดหกรายการให้นุปุช่างจากเบาสุดไปหาหนักสุดนะครับ หนังสือเรามีอะไรบ้างครับ ดูมาดูด้วยกัน เริ่มจากข้างบนก่อน พจนานุกรม เดอ เดอละหนึ่งเล่ม
ฉบับว่าพยายามบัณฑิตสถาน
อ่านี่ต่อไปครับป่าไม้มรดกไทยข้างหลังเป็นทะเลอันดามันนะครับสองเล่ม อย่างละเล่ม National Geographic
National Geographic
สิบเล่มสิบฉบับครับสิบฉบับ มันเป็นนิตยสาร ประดิษฐ์ประดอยครับ เจ็ดฉบับล่าสุดเลยครับนี่ เจ็ดฉบับล่าสุดอันนี้หนังสือแพงสุดของเราครับ Big Book ครับ มีสองแบบ ไดโนเสาร์กับร่างกายมนุษย์ อันสุดท้ายครับชีวจิตครับหน้าปกพี่ก้องสหรัฐอเมริกานะครับ ครับมีจำนวนทั้งหมดสิบสองเล่มครับพร้อมนะครับ ชิ้นแรกเอาอะไรครับ
กองเชียร์กองเชียร์หน่อยพูดพูดเลยกองเชียร์อันนี้อันนี้
เอาอะไรดีอ่ะ ประดิษฐ์ประดอย
คิดว่าหนักเท่าไหร่
คิดว่า โลห้า
โลห้านะครับล่า โลห้า
ลาหู
ประดิษฐ์ประดอยครับ
สี่คน
ไม่น้อยครับ สองจุดสาม
โอ้ พลาดแล้วว่ะ
พ่อแม่รู้ยัง นะครับ
ถ้าโดน
ชิ้นต่อไปต้องหนักกว่า สองจุดสาม นะครับอะไรครับ
ไม่พลาดแล้วว่ะ มันจบแล้วว่ะ อะไรดีอ่ะ ชีวจิต
ชีวจิตนะครับ ต้องหนักกว่า สองจุดสาม นะครับพี่ก้องว่าไงโอ้ผม
สองจุดสี่
น้ำหนักตัวผมหนักประมาณแปดสิบโลโอเคครับ
โอ้ยไม่พอเลยอ่ะ
ไอน์สไตน์ไม่ได้กล่าวไว้แต่ที่มันเป็นคนตะโกน
สองสองสี่
ต้องมากกว่า สองจุดสาม นะครับ
โลสี่
ต้องมากกว่า
สองโลสี่
มากกว่านะ
มากกว่า
เบากว่าเลิกเลย
มากกว่า
เบากว่าเลิกเลยนะ
มากกว่า
มากกว่าเล่นต่อ
มากกว่า
มึงจะกระโดดทำไมครับผมกระดิก สองจุดเก้า เลยนะครับ เอาแล้วชิ้นต่อไปต้องมากกว่านี้อีก
National Geographic
National Geographic ครับ
ผิดแล้ว
ร้อนแรงมหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนได้ปะ
ทรมาน
เปลี่ยนทันปะ
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ครับ
เอาไดโนเสาร์
Walking Big Dinosaur Big Book
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน เอา National Geographic National Geographic
เอาหน้าปกยายคนนี้แล้วกันโอเคป่ะ
น่ากลัวแล้วเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
อ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนนี้เอาเทพีเสรีภาพครับ
โอ้ยแม่
เหม็นจักรแล้ชิบหาย ต้องหนักกว่า สองจุดเก้า
สามห้า
ถ้าเบากว่าเลิก
สามกิโลห้าขีดไม่รู้
โอ้ ย เอานะ
สามกิโลห้าขีด
เอานะ
เออค่ะ
เอายัง
ค่ะ
เท่าไหร่
สามกิโลห้าขีด
สามกิโลห้าขีด สามจุดเจ็ดเลยนะครับ เอาแล้วที่เหลือ ที่เหลือต้องหนักกว่า สามจุดเจ็ด นะครับเอาเลยครับ Big Book Dinosaur
ยี่สองอะไร
เดี๋ยวคนนี้ทำได้
กระเป๋าไดโนเสาร์
ต้องหนักกว่า
ไดโนเสาร์
เห็นไหม
สามสามจุดเก้า
ครับ หนักกว่า สามจุดเจ็ด
นี่คือสามจุดเก้า
หนักกว่า สามจุดเจ็ด หนักกว่าไหม กว่าไหม
ต้องหนัก
ถ้าเบากว่าเลิก
เออ
ไม่ได้อะไรเลย
เออ
กลับบ้าน กลับบ้านนะ
ของแม่
โอเคนะ
เบากว่า
ของแม่
เอาแรก
สองจุดหนึ่ง ครับว้า เป็นอันว่า แจ็คพอตไม่แตกครับ ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราครับวันนี้เราถ่ายทำเย็นไปหน่อยครับ
ไม่เย็นอ่ะ
ไม่เย็นนะกลาง
แล้วกว่าจะเลิกแต่เรา
มืดมากละ
วันนี้เราถ่ายทำเร็วครับคือหมายถึงว่าใช้เวลาน้อยแต่เราถ่ายทำกันตอนเย็น แต่ว่าเราถ่ายทำกันเสร็จเร็ว ซ้ำซ้อนไหมครับไม่ซ้ำซ้อนครับถ้าคุณฟังดีๆครับเฉยๆใช่ไหมครับหนู
เฉยๆอ่ะ
มีอะไรจะพูดกับกล้องไหมครับ
เออไป
พูดกับกล้องเหรอ
อ่าไม่พอครับพอครับครับปิดรายการเลยแล้วกันครับเกมในวันนี้สนุกมากครับน้องๆที่เข้าร่วมรายการครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
หันไปมองกล้องครับหันไปมองกล้องครับ
มองกล้อง
ไอ้สัตว์กูไปแล้ว
กล้องอยู่นู่นครับกล้อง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 
มองกล้อง
ไม่ต้องแล้วครับปิดรายการครับ
เลย
ครับ เกมในวันนี้ต้องขอ
ไปเลย
ผู้เข้าร่วมแข่งขันรายการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน
ไปแล้ว
ว่าต้องใคร